เออ เห็นไหม เลยอ่ะมันอะไรขนาดนั้นวะ เออ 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 พี่เด่นกับน้องอาร์ตทำอะไรกันก็ไม่รู้ เออ นั่งจ่องเลย นี่ เหมือนชุดผ้าม่านตาไก่ เหมือนเขาเต้นบัลเล่ต์อยู่อะกูว่า นี่ล่าสุดส่งเข้ามา ว้าย ชอบอะลูกครึ่งลาวอเมริกาคนนี้ <laughs> Going to you like วุมวุมวุมเคยแกล้งพยักหน้าไปก่อน แต่ความจริงไม่เข้าใจอะไรเลย เวลา4EVE ตะโกนขึ้นมาบนเวทีอ่ะ <laughs> เออ ก็เอออไปตามก่อนอะ <laughs> รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็อีกทีนึงนะฮะผีบุษบงตอนเด็กนะฮะผีบุษบงตอนโตเว้ย <laughs> ตอนนั้น17 18นะฮะเออตอนนี้20แล้วเออ ตาขาวแบบไม่เกรงใจใครนะ <laughs> ตอนนี้คู่นี้อีกแล้ว ไม่รู้จะฮอปหรือจะฮาเออ ห้องแท้เออ